ไปนะคะ
4 3 2 1ค่ะ
อ่ะพี่ลำไยค่ะวันนี้มาโชว์ที่งาน Nine Entertain Birthday เป็นไงบ้าง
ค่ะก็การตอบรับดีมากขอบคุณมากๆนะคะ เป็นการเข้ามาในเมืองถือว่าครั้งแรกค่ะ แล้วก็ได้กระแสตอบรับดีมากๆขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณนายเอ็นที่ให้โอกาสได้มาร่วมงานในวันนี้ด้วยนะคะ
เรียกว่าวันนี้ลำไยขึ้นห้างเลย
อ๋อค่ะ
ค่ะอบอุ่นไหมคะบ้านหลังนี้ต้อนรับเราเสมอ
ขอบคุณมากค่ะ คือให้การ support หนูตั้งแต่ก้าวแรกที่เข้าสู่วงการเลย แล้วก็จนถึงปัจจุบันขอบคุณมากๆน่ารักมากๆเลยค่ะ support ตลอดเลยค่ะ
เป็นไงบ้างแฟนมันรอลำไยเยอะมาก
ตั้งแต่เช้า
ตั้งแต่เช้า
จริงเหรอ
เลย
ตั้งแต่เช้า
ตี 5:50
โอ้ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเมื่อกี้ก็เสียงกรี๊ดแบบว่าทำให้เราใจฟูมากๆแหละเพราะตอนแรกก็แอบหวั่นๆเพราะไม่คิดว่าแฟนเพลงที่อยู่ในเมืองจะแบบรู้จักเราเยอะขนาดนี้ค่ะวันนี้
เอามาถึงใช่
เรียกว่า
ก็ดีใจมาก
แฟนเพลงวัยรุ่นขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเขาเต้นเราได้ทุกเพลงรู้สึกไงบ้าง
ใช่ ดีใจค่ะดีใจเพราะว่าเราเองอ่ะไม่ได้สายแบบ วัยรุ่นขนาดนั้นนะคะเราเป็นสายลูกทุ่งสายหมอลำสายแบบว่าโจ๊ะโจ๊ะม่วนม่วนหน้าฮ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่คิดว่าแฟนๆที่รุ่นเราคราวเดียวกันเนี่ยจะติดตามเราเยอะค่ะ
ค่ะ
บางที่อย่างคนเกาหลีเองก็เต้นตามเราได้
เนี่ยดีใจมากเลยค่ะดีใจมาก
ใช่ ไม่ว่าทำอะไรตอนนี้เป็นไวรัลหมดเลยสำหรับเรายังไงบ้างฮะตัวเราเอง
โอ้ดีใจใจฟูค่ะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าเราเองจะมาถึงจุดนี้ในวันนี้ค่ะต้องขอบคุณทุกการ support และการติดตามแล้วก็การแชร์ต่างๆขอบคุณนะคะ
ยิ่งงานเพลงเนี่ยไม่ว่าลำไยหยิบเพลงไหนมาแน่นอนว่ามันกลายเป็นไวรัลหมดเลย
อ๋ออาจจะเป็นเพราะว่าเพลงที่หยิบมาเป็นเพลงที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วก็คุ้นหูกันอยู่แล้วแต่อาจจะแบบไม่ได้ฟังนานแล้วอะไรเงี้ยเป็นเพลงดังในช่วงนั้นๆพอเราเอากลับมาร้องอีกครั้งหนึ่งก็เลยทำให้ทุกคนสามารถร้องตามได้แล้วก็สนุกไปกับมันได้ง่ายมากขึ้นค่ะ
แล้วเราเอาความม่วนใส่เข้าไปด้วยไหมหรือว่าไง
ด้วยค่ะเพราะว่าตัวหนูเองเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วแล้วก็วงเรา character วงก็จะเป็นแนวแบบสนุกเนี้ยค่ะพอเรานำเสนอผลงานหน้าเวทีแสดงสดมันก็เลยเป็นออกมาในแนวของเราอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าฮะเราเลือกเพลงยังไงในการเอาแบบเอาเพลงเก่าๆมาร้องอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆหนูเวลาว่างชอบนั่งฟังฟังไปเรื่อยๆค่ะเหมือนแบบฟังแล้วรู้สึกว่าเพลงไหนแบบมันถูกจริตเพลงไหนที่เราฟังบ่อยๆแล้วรู้สึกสนุกไปกับมันหนูก็เลยรู้สึกว่าแฟนๆน่าจะสนุกไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองเอามาแกะก็ลองผิดลองถูกบ้างค่ะบางครั้งก็ลองแล้วโดนบางครั้งก็ลองแล้วไม่โดนถ้าไม่โดนก็เปลี่ยนใหม่เปลี่ยนไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างเพลงล่าสุดของแม่ฮายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
ชอบไหมอันนี้ก็เป็นเพลงที่ชอบฟังมากเพราะว่าเรารู้สึกว่า จริตเพลงมันดูน่ารักมันดูแบบ อ่อยๆน่ารักอ่ะแล้วเราก็เลยเหมือนพอเราฟังแล้วฟังเรื่อยๆมันคิดภาพในหัวออกว่ามันจะเป็นประมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยลองเอามาเล่นดูใช่ค่ะปรากฏว่าก็เลยแบบ มีการ cover กันเยอะใน TikTok
แฟนๆก็แซวว่าขอเพลงอะไรลำไยร้องได้หมดเลย
<laughs>
คือไหทองคำซื้อครอบคลุมลิขสิทธิ์หมดแล้ว
ไหทองคำก็คือซื้อเพลงคือถ้าเราจะเล่นเพลงไหนก็จะมีการทักไปบอกในห้างก่อนเวลาเราจะซื้อแต่ละทีเราก็จะซื้อยกแบบเหมารวมอะค่ะแบบไม่ได้ซื้อเป็นเพลงเพราะถ้าซื้อเป็นเพลงก็แบบเผื่อบางทีเราเล่นแบบแล้วเราเปลี่ยนถ้ามันไม่โดนเราก็เลยซื้อครอบคลุมไปเลยแล้วก็เดี๋ยวเลือกใช้เอาว่าจะใช้เพลงไหนเพราะว่าเวลาเราซื้อเขาก็จะมี list เพลงมาให้หนูก็มาดูทีว่ามันมีเพลงไหนน่าเล่นบ้างหรือว่าเวลาให้อาจารย์ทักไปถามเนี่ยมาดูว่ามันคุ้มไหมว่าถ้าเราซื้อภาพรวมแล้วมันมีกี่เพลงที่เราจะได้เล่นหรือว่าเราไม่ได้เล่นถ้าเกิดนี้เพลงเดียวก็อาจจะไม่ได้ซื้ออะไรอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดอันไหนที่ซื้อก็อยากให้มันคุ้มเลย
แสดงว่าทุกเพลงที่ซื้อคือเราเล่นได้เกือบทุกเพลงหรือว่าทุกเพลงเลย
ถ้าเกิดเพลงไหนที่เล่นก็มีการติดต่อลิขสิทธิ์ค่ะ
เรียกว่าไม่มีปัญหาในเรื่องของลิขสิทธิ์ตามหลังแน่นอน
ไม่มีค่ะแต่ถ้าอันไหนที่หนูไม่รู้ลิขสิทธิ์อยู่ไหนถ้าเกิดมาก็ค่อยจ่ายทีหลังนะคะ
อย่างเพลงของเราล่ะลำไยตอนนี้จะมีการออกเพลงใหม่หรืออะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ตอนนี้มีค่ะกำลังทำอยู่นะคะแล้วก็บอกอยากบอกได้ไหม
เห็นว่ามีดึงนางเอกมาร่วมงานด้วย
อ๋อตอนนี้ใช่ค่ะเพราะว่าเห็นอาจารย์เพิ่งโพสต์แต่ว่ารายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวอาจจะต้องรออาจารย์ confirm อีกทีนึงเพราะว่าหนูยัง ไม่มั่นใจว่าจะเป็นในส่วนไหนแต่ว่าก็อาจจะมีการร่วมงานกันค่ะ
จริงๆไปร่วมงานกันได้ยังไงอ่ะลำไย
อันนี้ยังไม่ได้คุยกับอาจารย์เลยพอดีผ่านทางอาจารย์มาเพิ่งทราบข่าวเมื่อเช้าเลยเหมือนกันค่ะ
เหมือนเราจะห่างหายจากการปล่อยเพลงไปพักหนึ่งถูกไหมเป็นไงบ้าง
ใช่ค่ะถ้าเป็นซิงเกิลเดี่ยวนะถ้าเป็นเพลงที่ไม่ใช่เพลงโฆษณาคือหายไปนานมากแต่ว่าตอนนี้กำลังจะมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วก็ได้พี่ที่เรามั่นใจแล้วก็ติดตามผลงานพี่เขามาตลอดแล้วจริงๆเคยร่วมงานกับพี่เขาแล้วคือฝันว่าอยากให้เขาทำงานเพลงให้แล้วก็ตอนนี้กำลังเริ่มทำนะคะเดี๋ยวรอติดตามกันค่ะ
spoil ได้ไหมเป็นแบบไหนอะไรยังไง
เพลงไหน
โจ๊กไหมหรือว่า
คนดังแน่นอน
โจ๊ะโจ๊ะเป็นแบบโจ๊ะโจ๊ะค่ะใช่
อ้วนๆเหมือนเดิม
ม่วนๆแต่ว่าก็อาจจะแบบฉีกแนวไปจากเราสักหน่อยนึงอาจจะไม่ใช่สายคือพี่ที่เขาทำอาจจะไม่ใช่สายลูกทุ่งอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้แฟนๆได้ติดตามอะไรใหม่ๆกัน
ช่วงไหนอ่ะพี่ลำไยที่จะได้ฟัง
ตอนนี้เพิ่งเริ่มทำค่ะเพิ่งเริ่มแต่งเริ่มทำดนตรีแล้วก็กำลังวาง reference กันว่าต้องอยากได้แบบไหนแบบไหนก็เดี๋ยวรอติดตามกันอาจจะไม่นานค่ะไม่นาน
ก่อนปลายปีนี้เนาะ
ก่อนปลายปีนี้น่าจะทันอยู่ค่ะถ้าไม่ก่อนปลายปีก็อาจจะต้นปี
มีเต้นตามอะไรได้ไหม
ท่า เต้นจะเต็ม
ก็จะเต็มค่ะจะเต็ม
มีเต้นตามอะไรได้ไหมอ่ะ
ได้ก็เดี๋ยวปล่อยบุ๊กฝากเต้นตามกันด้วยนะคะ
ไม่ทำเลย
ฝากด้วยฝากด้วย
ขอให้อัปเดตอีกเรื่องหนึ่งเรื่องบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ล่าสุดจะเสร็จแล้วหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ค่ะก็ถ้าเกิดไม่มีอะไรแบบล่าช้าก็อาจจะเสร็จ ประมาณช่วงต้นปีค่ะ
หมดไปเท่าไหร่พี่ลำไยค่ะหลังนี้
หลังนี้เหรอคะก็ทำเรื่อยๆค่ะก็เลยยังไม่ได้รวมก็เลยค่อยๆทำไปทีละนิดทีละหน่อยค่ะ
จริงๆมันบานปลาย
งบบานไปหรือยังลำไย
ยังอยู่ในงบอยู่ค่ะแต่ก็ค่อยๆกระเถิบกระเถิบทีละนิดตรงไหนที่แบบว่าเก็บมาได้ก็ค่อยๆเพิ่มเติมไป
ตอนนี้ไปแล้ว50
เออไม่อยาก
ล้าน
โอ้ยสาธุขอให้ได้จริงๆไม่ถึงค่ะ
ถึงยังคะตอนนี้
ถึง50ไหมคะ
ยังค่ะยังค่ะแต่ว่าอยากได้นะอยากได้เข้ามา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 
ตอนนี้แค่49
ว้าย
49.5
ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์แล้วคะบ้านตอนนี้
ตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 60% ค่ะ 60-70%
อย่างทำเลที่เราเลือกมันก็ใกล้ทะเลใช่ไหมครับ
อ๋อไม่ค่ะอันนี้อยู่ลำลูกกา
อ๋อลำลูกกาอันนี้คือหลังล่าสุด
อยู่ลำลูกกาเพราะว่า หลังล่า สุดค่ะเพราะว่าตอนนี้คือที่เราอยู่จะเป็นโฮมออฟฟิศหนูก็เลยอยากได้บ้านที่แบบเป็นบ้านจริงๆแล้วก็หลังใหญ่ขึ้นเพราะว่าตอนนี้เรามีน้องหมา3ตัวอยากให้เขาวิ่งเล่นแบบพื้นที่อะไรเยอะกว่านี้หน่อยอะไรเงี้ยค่ะก็เลยขยับขยาย
เออ ไม่ใช่เรือนหอใช่ไหมคะแบบนี้
ไม่ใช่
เออ
มีกี่หลังแล้วพี่ลำไยตอนนี้
<laughs> อันนี้มี สี่
สี่เรือนหอเป็นหลังที่ห้าเนาะ
โอ้
อัปเดตความรักหน่อยเป็นไง
ค่ะตอนนี้ก็ปกติค่ะเรื่อยๆค่ะ
กี่ปีแล้วคะตอนนี้เข้าสู่ปี
ตอนนี้ 8หรือ9ไม่แน่ใจประมาณ
8
8-9 ปีค่ะ
แงานแต่งมาหรือยัง
ยังค่ะเพราะว่าก็ทำงานกันด้วยว่าตอนนี้เราก็กำลังลุยงานกันอยู่ค่ะพี่เขาก็ทำเพลงด้วยแล้วก็ช่วงนี้ก็มีเดินสายด้วยค่ะ
แล้วมีการพูดคุยกันบ้างไหมลำไยมัน8 ปีแล้วนะ
คุยค่ะก็คุยปกติทุกวันก็จะส่วนมากจะคุยเรื่อง ไม่ค่อยได้คุยเรื่องงานเท่าไหร่เพราะว่าเขาเองก็รู้ว่าเราทำงานหนักก็จะคุยเรื่องแบบจิปาถะในแต่ละวันอะไรอย่างนี้มากกว่าวันนี้จะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแนวนี้มากกว่า
คุณลำไยมองการใช้ชีวิตคู่ยังไงบ้างคะกับพี่ กับแฟนยังไงบ้างมอง
ค่ะก็จริงๆก็ มองยังไงหนูคิดว่าเราแบบใช้ชีวิตกันแบบเรื่อยๆให้มีความสุขดีกว่าเงี้ยไม่ได้ยึดติดกับอะไรเลยซึ่งตัวพี่เขาก็ค่อนข้างจะชัดเจนกับเราตั้งแต่แรกว่า คือถ้าแบบมีอะไรคุยกันได้อันนี้มันดีตรงที่มีอะไรเราก็พูดคุยกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยค่ะที่เราเจออะไรมาหรือว่าแม้กระทั่งเรื่องความรักหรือว่าเรื่องอะไรต่างๆคือคุยกันได้หมดเลยแล้วก็คือเราจะเป็นคนที่ไม่ค่อยปิดกั้นกันอะไรเงี้ยค่ะซึ่งตัวเขาก็ตั้งแต่แรกก็คือจะบอกเราตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าคือเราคบกันด้วยความบริสุทธิ์ใจนะอะไรเงี้ยค่ะถ้าเกิดแบบว่าวันไหนที่รู้สึกว่าแบบไม่สบายใจตรงไหนคือบอกได้เลยหรือว่าอะไรเงี้ยคือคุยกันได้เลยเพราะเขาก็ค่อนข้างจะโตอะไรเงี้ยค่ะ
มองอีกกี่ปีคะปีสองปีไหมคะหรือยังไง
อะไรนะคะ
อีกนาน
แต่นะอ๋อยังไม่ได้คุยกันเลยค่ะเพราะตอนนี้ก็แบบเรื่อยๆอยู่เราเองก็รู้สึกว่าคือจริงๆหนูกับเขามองเหมือนกันตรงที่ว่าไม่ได้สำคัญว่าจะแต่งหรือไม่แต่งคือเอาให้แบบ
ข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างทางมันราบรื่นที่สุดดีกว่า
8 ปีมาก็แทบจะไม่มีอะไรต้องปรับแล้วใช่ไหมหรือยังต้องปรับกันอีก
จริงๆหนูว่าชีวิตคู่ทุกคนอ่ะมันต้องปรับกันไปเรื่อยๆอ่ะตามกาลเวลาอย่างนี้มากกว่าถามว่าไม่มีอะไรปรับเลยไหมก็อาจจะไม่ใช่แต่เราไม่ได้มองให้มันเป็นปัญหาใหญ่มากกว่าใช่ค่ะเพราะว่าพอมีปัญหาปุ๊บเราก็คุยกันพอคุยมันเข้าใจกันมันก็เดินต่อได้อย่างนี้ค่ะ
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีคุยไหมคะ
มีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม 8 ปีที่ผ่านมามันมีอะไรเปลี่ยนไปบ้างไหม
เปลี่ยนไปไหมหรอไม่นะคะก็ปกติค่ะใช่
ผู้ใหญ่ทั้งสองฝ่ายมีแบบเกินเกินมีความมีอะไร
มีรอไหม
ทับทามอะไรอย่างงี้ไหม
ไหม
อ๋อยังค่ะยัง
แสดงว่าก็เข้าใจทั้งสองครอบครัวก็คือมีการคุยกันใน
ใช่ค่ะใช่ค่ะเข้าใจเข้าใจค่ะเพราะว่า
part นี้แล้ว เรื่องเวลามีปัญหาไหม เรื่องเวลาใช่ค่ะ
เวลาเหรอคะ ไม่ค่อยนะคะเพราะว่าหนูกับเขาตั้งแต่แรกก็แบบไม่ได้อยู่ด้วยกันตั้งแต่แรกอยู่แล้วค่ะคือเหมือนว่าตั้งแต่ตอนที่รู้จักกันตอนแรกก็แทบจะไม่ได้ใช้เวลาด้วยกันเลยค่ะกว่าจะแบบว่าได้มาแบบใช้ชีวิตด้วยกันก็ผ่านไปหลายปีอยู่เหมือนกันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาตรงนี้ค่ะ
แต่เขาห่วงไหมบางทีเราออกไปออกงานกันเนาะหลายๆเวทีอะไรอย่างเงี้ยมันต้องนิดนิดหน่อยหน่อยๆอะไรหลายหลายอย่าง
เขาไม่พูดถึงเลย มันไม่พูดถึงเลยไม่พูดถึงเลย
ปล่อยเลยเหรอ
เขาไม่ถึงเลยเหรอ
ไม่
จริงเหรอแต่เราทั้งรูปทั้งอะไรเลยนะ
ไม่พูดถึงเลยเหมือนไม่มีเหมือนไม่เห็นไปเลย
แล้วมีเอ๊ะบ้างไหมมีเอ๊ะบ้างไหม
อ้าวเอ๊ะเริ่ม
เอ๊ะเอ๊ะเหรอ
เริ่มเอ๊ะตอนนี้
เวลาเรามี FC แบบว่ามาแบบเฮ้ยเดินเข้ามาหา
อ่า
FC หนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ยเขาแบบไม่มีว่าไม่มีทักไม่มีใด
ค่ะ ไม่มีเลยนะคะไม่รู้ว่าเขาดูบ้างหรือเปล่าด้วยจริง เราไม่เห็น
ปล่อยเลยเหรอ
เหมือนไม่เล่นโซเชียล
เป็นวงจีนหรือเปล่า
อาจจะ
เวลาไหนที่เราต้องคุยกันได้คุยกันเวลา
ก็เวลาว่างค่ะเหมือนกับตื่นมาก็
ไหน
ไม่แบบตื่นมาก็จะมีการแบบว่าตื่นแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็พูดคุยกันเหมือนโทรหรือว่าก่อนนอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเวลาเดินทางก็คุยบ้างแบบอัปเดตในเรื่องในครอบครัวว่าอย่างนู้นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมากกว่าใช่ใช่
ตอนนี้คือชินแล้วกับ
ใช่ใช่ใช่
เราอยากให้เขาหึงบ้างไหมสักหน่อยถามหน่อยนิดนึง
หน่อยหน่อย
มีแบบ
ลองไหม
เราเองก็ชินแล้วเหมือนกัน
มันเป็น feel แบบอยากให้แบบเขาแอบเบรกเขาว่าเธอเต้นเบาๆหน่อยแบบแตะเบาๆหน่อยไม่ต้องห่วงนะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเข้าใจในการงานเรามากเกินไป
สุดท้ายอยากให้พี่ลำไยอวยพร
ค่ะ
22 ปี Nine Entertain หน่อยค่ะ
ค่ะก็ครบรอบ 22 ปี Nine Entertain นะคะ ก็อยากให้นายเอ็นนะคะมอบความสุขและความบันเทิงให้กับแฟนๆชาวไทยไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณที่นายเอ็นเอ็นดูลำไยตลอดมานะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ Happy Birthday ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยัง insert ก่อนนะ insert ข้างหน้าก่อนนะ
ไปงานที่ไหนต่อ
ไป คือลืมแล้ว จากแพ้
4 ทุ่มใช่ไหม
ชนแกะแล้วก็ปอกุ้งเผา
ไม่เป็นอยู่แล้ว
บอลเมาไหนอ่ะ
ปิ่นเกล้าใช่ใช่
ไปเราไปลองปิ่นเกล้ากันนะ
มีบัตรเหลือไหมคะ